สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผมเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับผมการทำผ่อนด้วยเงินสดนะย้ำว่าผ่อนด้วยเงินสด ความสำคัญก็คือต่อต้องมีสำเนาบัตรประชาชน พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้เลยนะทุกท่านต้องระบุตามนี้เลยนะครับผมเนาะขอยืนยันทำประกันและก็ชื่อผู้ปกครองนะผ่อนชำระทั้งหมด สี่ งวดกับ Fin Insurance Broker ขอยินยอมเออยินยอมให้ยกเลิกกรมธรรม์กรณีไม่ชำระค่างวดได้ตามเงื่อนไขบริษัทต้องเขียนแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นสำเนาบัตรธรรมดาเนาะสำเนาบัตรธรรมดานะครับผมเป็นสำเนาบัตรแล้วก็คาดให้เรียบร้อยใช้กับ Fin Insurance Broker จำกัดสำเนาถูกต้องแล้วก็เขียนแบบนี้แนบให้เข้าไปเข้าไปให้คุณเลขาเสมอนะครับสำหรับคนที่แบบผ่อนนะครับผมเงินสดนะไม่ต้องมีบัตรช่วงเป็นช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้จริงๆ แต่ทุกท่านจะถูกหักค่าคอม สี่เปอร์เซ็นต์ นะจาก สิบหก ก็จะเหลือ สิบสอง นะครับผมเนาะเพราะว่าอะไรครับผ่อน สี่ งวดก็หักงวดละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าจ่ายรายปีได้ก็จ่ายไปนะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้บัตรเครดิตก็ได้นะครับผมแล้วก็ไปผ่อนกับแบงค์เนี่ยจะได้งวดที่ยาวกว่า อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์หนึ่งที่อาร์ตใช้เนาะเพราะว่าอะไรครับอยากให้ลูกค้าจ่ายงวดเดียวนะ <laughs> อยากให้ลูกค้าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นทีเดียวเลยแล้วไม่ถูกหักนะแต่ถ้าลูกค้าแบบว่าไม่ไหวจริงๆนะครับผมนะจะผ่อนเงินสดก็ ใช้บัตรประชาชนวางนะครับผมจริงๆแล้วสำเนาถูกต้องเป็นสำเนาถูกต้องแล้วก็เขียนข้อความดังนี้ ทุกท่านก็ส่งตัวอย่างอันนี้ให้ลูกค้าเนาะถ้าถ้าลูกค้าเป็นออนไลน์นะแต่ถ้าออฟไลน์ลูกค้าก็ดูทุกท่านก็เอาตัวอย่างไปแล้วให้ลูกค้าเขียนแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็โอนเงินนะครับโอนเงินเข้าไปที่ที่นี่นะครับผมโอนไปที่คุณแพนเค้กนะครับผมหนึ่งงวดนะครับจ่ายแค่หนึ่งงวดนะครับงวดถัดไปก็จะจ่ายถ้าสมมติสมัครวันที่หนึ่งก็วันที่หนึ่งถัดไปก็ต้องโอนนะครับผมโอนแล้วเสร็จปุ๊บก็แนบสลิปนะเอานี้ไหนสลิปอ่าแนบสลิปให้ด้วยนะครับอย่างนี้ก็เป็นการผ่อนนะโอนไปที่ Fin Insurance Broker นะครับผมก็แนบสลิปไปให้คุณเลขาด้วยนะครับผมเนาะอ่ะสรุปจริงๆแล้วเอกสารในการสมัครต้องใช้อะไรบ้างนะ สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งอันนะครับผมเนาะอันนี้จริงๆจะใช้อันที่เป็นผ่อนเมื่อกี้ก็ได้นะครับผมจะได้ไม่ต้องใช้สองอันนะครับอันที่สองคือสูติบัตรอันที่สามคือสลิปโอนนี่นะครับผมเนาะอันที่อันนี้ก็คือใช้ใช้เป็นบัตรประชาชนอันนี้ก็ได้นะถ้าใครผ่อนนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ผ่อนนะครับผมก็จะใช้บัตรประชาชนอันนี้นะครับผมเนาะก็ไม่ต้องระบุว่า ขอทำผ่อนด้านล่างนะครับพอจะเห็นกระบวนการไหมครับทุกท่าน เห็นนะโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการผ่อนเงินสดนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมาพูดถึงการใช้ ตัดบัตรเครดิตในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีจ้ะ